สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Ucall ที่เว็บไซต์ ucall dot in dot th อาจจะมารีวิวสินค้าชื่อกล้อง IP Camera ยี่ห้อ VSTARCAM ซึ่งราคาอยู่ราคาอยู่ปลีก สองพันสองร้อย บาท นะครับส่วนราคาส่งก็สอบถามได้ ตัวนี้จะเป็นกล้อง ความชัด เอช ดี วิธีการติดตั้งนี้ก็คือว่าเราเสียบสายแลนเข้าข้างหลัง กับตัว ตัวอะแดปเตอร์ตัวไฟนะครับ ซึ่งกล้องจะเริ่มทำงานก็จะจะมีไฟตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็มือถือ มือถือเนี่ยเราดาวน์โหลด แอปชื่อ VSCam นะครับตัวนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นหน้าตาของ VSCam เสร็จแล้วก็กดแท็บ สแกน ไอ ดี เก็บว่าสแกน ไอ ดี นี้จะอยู่ข้างใต้ ข้างใต้กล้องตัวนี้นะครับหรือว่า เป็น สแกน ไอ ดี ตัว ก็อยู่ข้างใต้กล้อง หรือว่าเราจะ กด เป็น เป็นพิมพ์ก็ได้ นะครับ เป็น จำนวนหลัก สิบหก ตัว ส่วน password เนี่ยก็จะเป็น แปดแปดแปด หก ตัว กดโอเค อ่าคราวนี้กล้องก็จะติดแล้วนะครับ อันนี้เราเปิดแอปขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น แอป ของตัวกล้อง คราวนี้แอปเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ผมจะ rotate เพื่อจะได้เห็นภาพมุมกว้างขึ้น นะครับ เราก็ใช้มือแพน ซ้ายขวา นะครับ แพนไปซ้ายไปขวา นี่ก็เป็นวิธีการ ใช้งาน ซึ่งคุณภาพความชัดเนี่ยเป็น เป็น เอช ดี อันนี้ก็จะเป็น ร้าน ยูคอล ที่ใช้กล้องอยู่ ถ้าเกิดเราจะอยากจะฟังเสียง เราก็สามารถฟังเสียงตรงนี้ได้นะครับว่าเขาพูดอะไร หรือว่าเราอยากจะ ไมค์ฮัลโหล อ่าไมค์ก็จะออกจากตรงนี้นะครับอ่าถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยครับ ได้แล้วก็กำหนดความละเอียดของภาพให้เป็นความละเอียดสูงสุดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นอ่าเป็น อ่า mobile ความละเอียดต่ำสุดอะไรทำนองนี้ครับ เป็นความละเอียดสำหรับมือถือความละเอียดต่ำอะไรทำนองนี้ครับเราสามารถหมุน อ่าหมุนได้นะแล้วตัวนี้ ก็แพนแบบอัตโนมัติ ก็แบบไม่ต้องใช้หรือว่าแพนขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับความสว่างอะไรพวกนี้นะครับหรือว่า เป็นตัว อ่า horizontal mirror อะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าเป็น vertical mirror อะไรพวกนี้ก็ได้ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น กำกำหนดการตั้งเซตเซตที่หนึ่ง การกำหนดว่า ให้ อ่า กล้อง ไปไปตรงตำแหน่งนี้ไปตรงตำแหน่งนั้นอะไรต่างๆโดยโดยที่เราไม่ต้อง อ่านอกจากนั้นแล้วเนี่ย ตัวนี้ เราก็ ตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะไปที่ setting ก็คือการตั้งค่า อ่าอื่นๆนะครับ การตั้งค่าอื่นๆ ก็อย่างเช่นเป็น อ่า alarm lock alarm lock หรือว่าหรือไม่ก็เป็นตัว เช็คเป็น local image นะตัวนี้ที่เราถ่ายรูปที่เราที่เราอัดวิดีโอไว้